บลิ๊งค์ทั่วโลกยิ้มออก แม่ลิซ่ากลับมาเปิดไอจีอีกครั้ง โพสต์ถึงลูกสาวสุดที่รัก ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทำเอาแฟนๆตกใจไม่น้อย เมื่ออินสตาแกรมของคุณแม่จิตทิพย์ คุณแม่ของลิซ่าแบล็คพิงค์ได้ปิดลง และเมื่อกดเข้าไปก็มีข้อความว่าขออภัย เพจนี้ไม่พร้อมใช้งาน ก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น มีบางส่วนที่คาดเดาว่าเป็นเพราะว่า มีแอนตี้แฟนจีนเข้ามาแสดงความเห็นในทางที่เกลียดชังถึงลิซ่า ประเด็นที่เธอโชว์คาบาเร่ Crazy Horse Paris ล่าสุดนั้นแฟนคลับทั่วโลกก็ยิ้มออกเมื่อคุณแม่จิตทิพย์กลับมาเคลื่อนไหวใน ไอ จี อีกครั้ง โพสต์คู่ลูกสาวแปะอีโมจิหัวใจสีแดง ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่น ดีใจที่เห็นคุณแม่กลับมาเปิด ไอ จี อีกครั้ง และพร้อมจะปกป้องซัพพอร์ตลิซ่า ขณะที่หลายคนก็บ่นคิดถึงคุณแม่กันเพียบ